บอกว่าหิวมากค่ะทำไมถึงหิว เพราะว่ารอนางหมดฉาก ไม่หมดฉากนางก็ไม่ให้กิน ตอนนี้เราก็กำลังหาส้มตำวันนี้น้องมีส้มน้องมีส้มตำนะคะ
พี่แนนอ่ะ
วันนี้น้องมีส้มตำ
ไม่เอาเก็บไว้แค่กินอันเดียวเดี๋ยว
อันเดียวพอ
เก็บไว้กินบ้าน
ไม่ให้เลือกว่าเอาปูเอาปูแม่แม่กินกุ้ง
มาเยอะเลย ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน แล้วจะเถียงกันทำไมถ่ายอยู่ไหน สวัสดีค่ะ
อ่าถ่ายอยู่
เราเพิ่งหมดตัว เพราะฉะนั้น
ปอยแกะ
อันนี้นะคะเป็นของที่ที่เขาฝากมาจากเพชรบุรีนะคะ ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์จากพี่เขาด้วยนะคะ ไม่งั้นเราก็หิวมากเฮ้ยพี่ฝ้ายมันเป็นกุ้ง
ส้มตำเพชรบุรีเหรอ
อันนี้กุ้งแช่ อันนี้มันปูไข่ดอง
แม่เธอกินกุ้ง
เธอเอาปู
กุ้ง
งั้นกินเนี่ย
ไป
ค่ะแม่
กินปูไป
ข้างล่างอะไรรีวิว
รีวิวด้วยแม่น้ำจิ้มมันมีอันเดียวอ่ะ
ก็แบ่งดี ไม่ปอยก็กินไปก่อนแล้วก็ค่อยเก็บ
เรากินกับอันนี้ได้ปะล่ะ
ส้มตำ
หนูกินกับอันนี้ได้น้ำจิ้มอ่ะ
ซิมซิม
แม่คะแกะไป
หาชิมก่อน
ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ
ไม่
เอามือนิ่งๆนะคะ
มันเผ็ดมาก
อร่อยไหม
เขามองว่าเหมือนเหมือนผีคือวันนี้เล่นแสดงเป็นตัวฮะ ตาบอดค่ะ ตาก็จะดำๆหน่อยนะนะคะ
เออเลิศ
ตัดออกสักคำปอย
สุดปัง
เฮ้ยยังไม่เคยตบเลย
เป็นไง ดีใช่ไหม
ให้มันเอาให้มันครบ
คืออร่อยไม่ไหวอร่อยจนอร่อยจนลืมไปว่าที่นี่เพชรบุรีหรือว่าที่นี่ ลืมเลยไม่เอาแล้วตัดออกตัดออก ใช่
นางกำลังจะเล่นมุกตะเกียนเนี่ย เฮ้ย เลิศ นี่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  นี่ฉันต้องขยับให้เธอกินใช่ไหม
ตอนนี้แบบ
เดี๋ยวนี้ไปก่อน นี่นี่เอานี่เอาอันนี้ขึ้นดิ
ก็คือไม่สนใจคนดูแล้วจ้ะ
แกเอานี้ขึ้นดิเอานี้ขึ้นดิ
เอาสับปะรดปะเนี่ยจะลงปะเนี่ย
เอานี้ขึ้นดิเอาช้อนก่อนอันนี้กากขึ้นดิเอาอันนี้ครับจะได้อยู่ใกล้ๆกัน
เอ้ยเดี๋ยว
วุ่นวายกันมาก เมื่อวานเรากินปลาทอดกันใช่ไหม ปลาตัวนึงกินกี่คนคะ สี่คนมาดาวเข้ามาในเร็ว
มานี่ มาแล้วนี่
เดี๋ยวเข้าไปของพี่นะเขาเดี๋ยวไปเก็บกาแฟ
มา มากินบ้าง
โอโอเลี้ยงอ่ะพี่แอนโอเลี้ยงอ่ะพี่แอนโอเลี้ยงอ่ะ พี่แอนซี่
คือตอนเนี้ย ไม่คุยเลยแล้ว
อันนี้คือน้ำอะไรคะ สับปะรด
สับปะรดซึ่งพวกเราอ่ะเป็นคนที่ริเริ่มสับปะรดขึ้นมาเองนะ
อ่ะ โคตรอร่อยอ่ะ
เพราะว่ามันเลิศ
นี่โอเลี้ยงมาต่อยค่ะ เป็นไงเฮ้ยนี่อร่อยป่ะปะ อันนี้อันนี้เปรี้ยว อันนี้จะสามรส
แล้วก็มีข้าวเหนียว อันนี้ของเรา
เฮ้ย เฮ้ย
ซึ่งมันเลิศ
อะไรในปากไอ้ปูเหรอ
แต่ว่า อยู่นู่นน่ะพี่ฝ้าย
เฮ้ยเป็นไงคะ
นี่นะคะ ก็ไข่ปูแต่ว่าเราจะกินผสมกับไอ้พวกนี้เพราะว่าน้ำจิ้มอ่ะ
นี่อันนี้อันนี้น้ำจิ้มอร่อย
อืม
เป็นไง ใส่หัวนี่คือ
ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งนี่คือ
ยืนหนึ่งอ่ะแม่
ไม่มีใครครบ
มันดือ ไม่ใช่เรา เรายังมีคนคบอยู่
กินก่อนนะกินก่อนนะขอกินก่อนนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แม่โอนตังอีกแล้วนะ โอนตังอีกแล้วนะ
อืม
เป็นไง
ก็อร่อยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยยืนหนึ่งจริงๆว่ะไข่ปู
มันกินไม่หมดกินสองคนคนอ่ะ
ทำใกล้เลยจ้ะ อ่ากินให้ดูสิอืม
อืม เฮ้ยอร่อยมากเลยว่ะ
มันสุดปังอ่ะ
เฮ้ยอร่อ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 ย
ถ้ามีรางวัลให้แล้วก็จะให้ส้มตำยืนหนึ่งตลอดกาล
เหงาปะล่ะยืนคนเดียวอะ
ต่อคำพูดนะพี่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 อะไรวะพี่แนน
คือเราไม่มีใครคบ ไม่มีใครคบเราแล้วเหรอ พี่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 อะไรอ่ะ
เขาจะเรียก พี่แนนมาเร็ว อร่อยว่ะพี่แนน มา เยอะแยะไปหมดเลยพี่แนน เร็ว
ฮะ อัดอัดนี่ไป เฮ้ยพี่ไอซ์อย่าตดพี่ไอซ์ตดค่ะพี่ไอซ์ตดแพนกล้องไปที่พี่ไอซ์ เหม็นมากเลยอ่ะ พี่ไอซ์เหม็นมากเลยอ่ะ
มามา นี่พี่แป้งกดพี่แนน
คือตอนนี้เราขอ
น้องลูกแนนน้องลูกแนน
เราขอไปเก็บกิน เราพักเราพักกินแป๊บนึง
มาดิมาเร็ว
วันนี้เราขออำลาไปด้วยกินตด
โอ้ย
อุ้ยตด
พี่ไอซ์
โอ้ยเดี๋ยวพี่ปาพี่ปา พี่ปา อ่ะอำลาหน่อยค่ะอำลาหน่อย
ไข่
กินไก่กินไก่
อำลาหน่อยค่ะ
แม่เชฟเยอะมากเว้ย อันนี้อร่อยมากเลย
สีส้มตำแบบแม่เลย
อืม
อำลาหน่อยค่ะทุกคน
เราขอตัวอำลาอำลาอำลา
ทำมาแล้วเหรอ
อำลาหน่อยค่ะทุกคนอำลา
อำลาน้องแนนอำลา
จะมา
กินก่อนค่ะ
อำลา ฝากไว้ก่อน
มึงกลับมาอีกแล้ว
มา มา
ความ
เก็บแล้ว
เป็นไงคะ
ไม่เอาแป้งใส่ปี๊บ
บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย
แป้งไปใส่ที่ปี๊บนะ